คลิปแรกดีกว่าคลิปแรกดีกว่าอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปสู้ได้แล้วอย่าขี้ขาดถือกระได นี่ นี่เกตอะไรนี่เออเออ เออดูไปโอ้ ตุย เออกูกลับเลย โอ้ใจไหมโอ้หนูชิบเป่งเลย เฮ้ย อืมอืมมาเจ็บแม่ฮะ โอ้ อืม ดี แก ต้องตายอือ อืมนาว อืม อืมก็ได้วะไปสู้ไม่ได้วะ ให้เดี๋ยวก่อนอืม สองพันแล้วแล้วกัน อ่าจะตายแน่ อืมอืม ตัวเล็กแต่ใจกว้างมาก นี่แหละเออ ยังรอดอีก นี่เดี๋ยว เออ กระดูกหัก เออ เฮ้ยนี่นี่ นี่เด้โอ้โหเลือดป้อมเกือบแตก ไม่ไม่แตกนิดหน่อย อย่าสู้กับบ้านเราจะพวกเราจะตายเออ อืมพักก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนเข้าใจไหม อืมไม่เห็นเป็นไรเลย มาแทนก็ได้วะ ตื้อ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  เออ ตื้อ Stick War Legacy สี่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 แอนิเมชัน part สอง อันนี้ไม่ใช่ผมงานผมอันนี้ผมที่มาให้นี่เนี่ยแทงไอ้ พูดคำหยาบนี่หว่าเจ้านี่มันปากมันแซ่บนี่หว่า มาสิเจ้าบ้าโหปากแซ่บมานี่เออ นี่นะ เออกระดูกหักกว่าเดิมอีก โอ้โห โอ้ อืมแล้วฉันก็มาแทนแล้วกูไปเลย หนังฉันเคล็ดเลยเอ้ย เฮ้ยฉันคือหัวหน้า เฮ้ย สวัสดีหัวหน้าอ้าวเฮ้ยไอ้นี่ อยู่ก่อน นายต้องไปลบ โอเคครับหัวหน้า นี่โอ้ พวกนายอยู่ตรงนี้ ส่วนนายไปพักส่วนนายก็ เออ ฉันเองจะฆ่ามันละ อืมครับ อืมนี่ เอออะไรเออ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย นะขี้โกงนี่หว่า อืมงั้นเอาไป ฉันไม่ขี้โกง อืม เออดีเนี่ยเออฝีมือโคตรอ่อนเลยนี่เนี่ยเออ ถ้าฉันไม่มีดาบฉันก็สู้ได้เว้ย เจ้างู โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมพวกแกมันโคตรน่ารำคาญเลยเจ้าตัวจ้อยเฮ้ย เออเฮ้ยพวกนายบุก หืม พอเขาทำลายรูปปั้นได้แล้วก็ ไอ้ยักษ์ลำไย พอมันทำลายได้แล้ว เขาก็จะบุกมาที่ฐานของเรา คิงซาลิ หัวหน้าของเรา แล้วมันก็จะถูกทำเลย ไม่ ฉันไม่ยอม อืมเฮ้ยโอ้ยนะ ฉันไม่ยอมเว้ยฉันไม่ยอมไปเจ็บเยอะเอ้ยถอยกันเลยดีเลยนี่เนี่ย น่าจะได้นะมั้งไปอะ นี่เนี่ยเออ ไปสะดุดขา เฮ้ยมันไปดูแล้วฮะ มันหายไปไหนแล้ววะ เออมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ฮะอยู่ตรงนั้นไปแล้ว โง่เลยแค่นี้ก็ไปไปถือไปแล้วโว้ย อืมห้องนี้สินะอืม ห้อง นั่นไงสิ่งที่ฉันตามหา อืม เอ้ยเจอแล้วรูปปั้นเหรอไม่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 เออใช่อันนี้เออใช้เวทมนต์ โอ้ย โอ้ย ซึบซึบซึบอ่าอ่าแกคิดว่าแกแน่งั้นเหรอ